TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะ อ๋อพัลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานพามาทึกกัน กับทางด้านของผู้ช่วยคณบดีโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิรานุชโสภาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพลภาและผู้ฟังรายการวันวาน Diary ทุกท่านค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ฟังไปว่ากันกับเรื่องราวของเขาคิชฌกูฏใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ ก็สำหรับภูเขาคิชฌกูฏนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นภูเขาที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะเคยไปเที่ยวไปสักการะนะคะ แล้วก็มีความนับถือในในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะคะ สำหรับเขาคิชฌกูฏเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นภูเขาที่มีชื่อเหมือนกันนะคะ อยู่ในสองประเทศเลยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นภูเขาที่มีที่ตั้งทั้งที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ในประเทศอินเดียนะคะ ชื่อเดียวกันเลยนะคะ ทีนี้สำหรับภูเขาคิชฌกูฏหรือเขาคิชฌกูฏที่จะกล่าวถึงที่แรกหรือแห่งแรกเนี่ยก็จะขอกล่าวถึงในประเทศไทยก่อนนะคะ ก็คือเขาคิชฌกูฏในประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งยอดเขาคิชฌกูฏในประเทศไทยเนี่ยด้านบนเนี่ยนะคะ ก็จะมีรอยพระพุทธบาทที่เป็นที่เรียกกันโดยทั่วไปนะคะสำหรับที่นี่ก็คือพระบาทเขาคิชฌกูฏหรือว่าอีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือพระบาทพลวงนะคะ เนื่องจากว่าภูเขาลูกนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลพลวงกิ่งอำเภอเขาคิชฌกูฏแล้วก็อยู่ในจังหวัดจันทบุรีด้วยนะคะ ก็
ค่ะ
ออกไปนอกเมืองนะคะของตัวเมืองจันทบุรีไปทางด้านทิศเหนือไปสักประมาณ
อ่า
สี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ก็ด้านบนจะเป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทที่อาจจะกล่าวได้ว่าอยู่สูงที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ เรียกว่าความสูงนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยถึง หนึ่งพันห้าสิบ เมตรนะคะ แล้วก็บริเวณนี้ก็ถือได้ว่าเป็นจุดสูงสุดในเขตอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะคะ สำหรับด้านบนนะคะ ที่ว่าเป็นรอยพระพุทธบาทเนี่ยลักษณะนะคะ จะเป็นรอยคล้ายๆรอยเหยียบบนหินแผ่นใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นรอยที่มีความลึกนะคะ ประมาณ สอง เมตรเศษๆความกว้างนะคะ ประมาณ หนึ่ง เมตร ยาวประมาณ สอง เมตร แล้วก็ตั้งอยู่ด้านบนของเขาคิชฌกูฏนะคะ ซึ่งเขาคิชฌกูฏเนี่ยก็อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะคะ เขตอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะคะ
ค่ะนะคะ
อ่าก็อยู่ในจังหวัดจันทบุรีนะคะ
อ่าหลายคนก็น่าจะมีความคุ้นเคยแล้วก็พอจะรู้จักกันอยู่บ้างนะคะสำหรับเขาคิชฌกูฏในประเทศไทยแต่ถ้าเกิดว่าเราจะว่ากันเนาะกับเรื่องราวของตำนานรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏเดี๋ยวต้องมาดูกันแล้วล่ะค่ะว่าเรื่องราวตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ก็มีเรื่องเล่านะคะหรือว่าเป็นตำนานนะคะที่เกี่ยวข้องกับรอยพระพุทธบาทที่เขาคิชฌกูฏก็เลยทำให้เป็นภูเขาที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็เป็นที่รู้จักกันนะคะก็เนื่องจากว่าพระครูธรรมสรคุณเนี่ยนะคะซึ่งท่านเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสวัดกระทิงนะคะแล้วก็เป็นเจ้าคณะที่อำเภอมะขามด้วยนะคะท่านก็เป็นผู้ที่สืบค้นนะคะเกี่ยวกับประวัติของเขาคิชฌกูฏเอาไว้นะคะซึ่งก็ กล่าวโดยย่อๆนะคะว่าเมื่อสักประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะก็มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายติ่งนะคะแล้วก็พรรคพวกเนี่ยนะคะก็พากันขึ้นไปบนภูเขาเพื่อไปหาของป่าเช่นพวกไม้นะคะไม้มีค่าต่างๆเช่นไม้กฤษณาไม้กระลำพักนะคะพวกเนี้ยนะคะเอามาขายนะคะซึ่งการขึ้นเขาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะคะก็เราเดินเท้ากันขึ้นไปดังนั้นก็ต้องใช้เวลาหลายวันนะคะก็ต้องไปนอนพักค้างอ้างแรมบนภูเขานะคะ แล้วก็ระหว่างขึ้นเขาไปเนี่ยก็จะมีการพักเหนื่อยนะคะพักค้างอ้างแรมเนี่ยเป็นระยะระยะนะคะซึ่งส่วนมากเขาก็จะพักกันบนพวกลานหินกว้างๆนะคะ ทีนี้ปรากฏว่าหนึ่งในคณะของนายติ่งเนี่ยนะคะหรือว่าเพื่อนของนายติ่งเนี่ยนะคะคนหนึ่งก็ได้ถอนหญ้าขึ้นมานะคะเพื่อเอามาแบบเป็นคล้ายๆปูนะคะสำหรับนอนพักนะคะระหว่างที่กำลังถอนถอนไปเนี่ยก็ปรากฏว่าไปพบแหวนนะคะขนาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสามารถสวมที่หัวแม่เท้าได้เลย แล้วก็ ก็ปรากฏว่าทางคณะที่ขึ้นไปบนภูเขาเนี่ยเพื่อไปหาของป่าเนี่ยก็พากันตรวจเลยนะสำรวจเลยนะคะก็พบว่า มีการพบแผ่นหินแผ่นหนึ่งนะคะซึ่งพื้นของหินเนี่ยนะคะก็จะเป็นรอยคล้ายๆกับก้นหอยนะคะต่อมาเนี่ยในติ่งแล้วคณะเนี่ยนะคะเพื่อนๆที่ขึ้นไปบนภูเขาเนี่ยนะคะที่พอหลังจากนี้เขาลงมาปุ๊บบนพื้นราบเนี่ยนะคะ เขาก็ได้เขามีลูกชายนะคะบุตรชายเนี่ยก็นำไปบวชนะคะหรือว่าอุปสมบทนะคะที่วัดปั๊บอำเภอเมืองนะคะในจังหวัดจันทบุรีนะคะรุ่งขึ้นเขาก็มีงานเทศกาลปิดรอยพระพุทธบาทจำลองนะคะ
ค่ะ
ในติ่งเนี่ยนะคะเขาก็ไปซื้อทองเพื่อมาปิดรอยพระพุทธบาทจำลองนั้นนะคะคราวนี้พอปิดแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็พูดขึ้นมาว่ารอยพุทธบาทแบบเนี้ยนะคะทางที่แถวบ้านเขาเนี่ย ก็มีเหมือนกันปรากฏว่าเรื่องนี้นะคะพระรูปหนึ่งก็ได้ยินเข้านะคะก็เลยนำเรื่องเนี่ยไปเรียนให้เจ้าอาวาสวัดพระนะคะซึ่งท่านชื่อว่าหลวงพ่อเพชรเนี่ยได้ทราบ นะคะขณะนั้นเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีด้วยนะคะก็เลยไปเรียกนายติดเนี่ยมาสอบถามนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพาคณะทั้งหลายเนี่ยขึ้นไปพิสูจน์ดูก็ปรากฏพบความเป็นจริงแล้วก็เดินตรวจดูบริเวณนั้นเนี่ยทั่วๆเลยนะคะรอบๆเลยนะคะก็ปรากฏว่าได้พบหลายๆอย่างนะคะหลายๆสิ่งเนี่ยที่ทำให้รู้สึกทางคณะที่ขึ้นไปสำรวจเนี่ยรู้สึกแปลกประหลาดแล้วก็มหัศจรรย์รอยพระพุทธบาทนั้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามีพวกศิลาแผ่นใหญ่
อืม
นะคะแล้วก็ ที่ศิลาพวกนี้นะคะสามารถที่จะบรรจุคนเนี่ย นั่งได้เนี่ยเป็นเรียกว่าจำนวนร้อยๆเลยนะคะบนยอดเขาเนี่ยนะคะแล้วก็ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ อืม
ของรอยพระพุทธบาทเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่ายังมีหินนะคะขนาดใหญ่นะคะเป็นก้อนกลมๆนะคะขนาดใหญ่มากเขาเรียกกันว่าหินลูกพระบาทนะคะซึ่งเป็นหินที่มีแบบลักษณะตั้งนะคะตั้งขึ้นมาแบบน่าแปลกมหัศจรรย์อย่างมากเลยเพราะว่าดูแล้วเนี่ยไม่น่าตั้งได้นะคะเหมือนลอยลอยอยู่นะคะแล้วก็มีการพิสูจน์ปรากฏว่ามีคนเคยเอานำสายสิญจน์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
นะคะไปคล้ายๆกับไปอะไรนะไปไปคล้องนะคะอ่าบริเวณไปลอดบริเวณใต้ใต้หินเนี่ยปรากฏว่าสายสิญจน์นั้นหลุดออกมาได้แต่ว่าหินนั้นเนี่ยกลับยังตั้งอยู่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่เป็นตำนานอ่าเล่ากันต่อๆมานะคะ
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นตำนานอย่างที่อาจารย์บอกเนาะ เล่าสืบต่อกันมา ภายใต้การบอกเล่าตรงนี้ดูเหมือนว่าเรื่องของการที่ใช้ชื่อเรียกว่าเขาคิชฌกูฏก็จะมีที่มาที่ไปที่เรียกว่ามีการบอกเล่าต่อๆกันมาเช่นเดียวกันใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะเนื่องจากว่าลักษณะของเขาคิชฌกูฏเนี่ยนะคะในประเทศไทยเนี่ยนะคะที่เรียกกันเนี่ยไปสอดคล้องกับชื่อของภูเขาคิชฌกูฏอีกที่หนึ่ง
อืม
นะคะซึ่งอาจจะถือได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของพุทธศาสนาแล้วก็ต้นกำเนิดของเรื่องราวของการนับถือหรือความศักดิ์สิทธิ์นะคะของเขาคิชฌกูฏนะคะนั่นก็คือเขาคิชฌกูฏที่ประเทศอินเดียเพราะว่าที่ประเทศอินเดียเนี่ยนะคะที่บริเวณเมืองนะคะในในสมัยพุทธกาลนะคะที่เรียกกันว่ากรุงราชคฤห์เนี่ยนะคะก็มีภูเขาลูกหนึ่งนะคะมีชื่อว่าเขาคิชฌกูฏนะคะเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เขาคิชฌกูฏเนี่ยก็ยังเป็นสถานที่สำคัญนะคะมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะคะในนครราชคฤห์เนี่ยนะคะเพราะว่าเป็นที่ประดิษฐานนะคะของพระพุทธศาสนาเมื่อสมัยสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะยังมีพระชนชีพอยู่นะคะหรือเรียกว่าสมัยครั้งปฐมโพธิกาลแล้วก็ในการเดินทางนะคะในสมัยนั้นเนี่ยนะคะในกรุงราชคฤห์กับเขาคิชฌกูฏเนี่ยก็ไม่ได้เอ่อเรียกว่าไม่ได้สู้ไกลกันเท่าไหร่นะคะแล้วก็ในตำนานเนี่ยในตำนานของเขาคิชฌกูฏที่อินเดียเนี่ยนะคะในพุทธศาสนาเนี่ยกล่าวว่าเขาคิชฌกูฏนะคะในกรุงราชคฤห์เนี่ยตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยกรุงราชคฤห์เนี่ยถือว่าเป็นเมืองหลวงของอินเดียในสมัยสมัยพุทธกาลนะคะคำว่าคิชฌกูฏเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยนะคะเขาจะหมายถึงภูเขาแร้งกระพือปีกแล้วก็ที่บริเวณยอดเขาคิชฌกูฏที่กรุงราชคฤห์ของประเทศอินเดียก็ปรากฏว่ามีการพบนะคะเขาเรียกว่าคันธกุฎีที่ตั้งอยู่บนยอดเขานะคะแล้วก็สถานที่นี้ยังมีความสำคัญในฐานะที่
ค่ะ
เคยเป็นที่ประทับเป็นสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้าในสมัยก่อนในสมัยที่พระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่นะคะแล้วก็ความคิดเนี้ยนะคะก็ถ่ายทอดมานะคะยังประเทศไทยนะคะจากการที่ไปพบเขาที่มีลักษณะ มองแล้วเนี่ยสันฐานนะคะลักษณะพื้นที่เนี่ยใกล้เคียงกันนะคะกับเขาคิชฌกูฏนะคะทั้งในประเทศไทยและอินเดียดังนั้นในกรณีในประเทศไทยเนี่ย เขาคิชฌกูฏในประเทศไทยหรือว่าเขาพลวงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ที่มีการพบเนี่ยก็เลยเป็นเป็นดำรินะคะของพระครูธรรมสรคุณนะคะซึ่งเป็นคณะกรรมการแล้วก็ใน
อา ค่ะ
การพัฒนาพระบาทพลวงนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็เลยนำชื่อนะคะหรือว่าเสนอชื่อของเขาคิชฌกูฏแบบอินเดียนะคะมาเรียก
ค่ะ
เขาพวงนะคะให้มีชื่อสอดคล้องกันว่าเขาคิชฌกูฏหรือว่าพระบาทเขาคิชฌกูฏนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าประเทศไทยเราก็ส่วนใหญ่ก็นับถือพระพุทธศาสนา
ค่ะ
นะคะแล้วก็ดังนั้นเนี่ยการที่ตั้งชื่อนะคะ เขาคิชฌกูฏเช่นเดียวกันกับเขาคิชฌกูฏที่กรุงราชคฤห์เนี่ยก็เหมือนกับการที่รำลึกถึงพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็รวมถึงพุทธศาสนาด้วยนะคะ
เอาละค่ะ ทำความรู้จักนะคะกับเขาคิชฌกูฏในบ้านเรากันไปพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราขยับไปกันที่ประเทศอินเดียกันบ้างดีกว่าว่าที่มาที่ไปนะคะ หรือว่าเรื่องราวของเขาคิชฌกูฏที่ประเทศอินเดียเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะสำหรับเขาคิชฌกูฏอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะว่าเป็นภูเขา ในอินเดียเนี่ยนะคะเป็นภูเขาที่ตั้งอยู่นะคะในกรุงราชคฤห์ซึ่งปัจจุบันก็อยู่ในรัฐพิหารนะคะของประเทศอินเดียแล้วก็ถือได้ว่าเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะว่าเป็นที่ศรัทธาของชาวพุทธนะคะทั้งชาว อินเดียนะคะหรือชาวไทยหรือว่าชาวพุทธทั่วโลกนะคะ แล้วก็ หลายคนนะคะที่นับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยก็เชื่อกันว่ายอดเขาคิชฌกูฏนะคะมีความศักดิ์สิทธิ์รองจากพระมหาเจดีย์พุทธคยานะคะซึ่งเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงตอนที่ พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสรู้ แล้วก็ในสมัยพุทธกาลนะคะยอดเขาแห่งนี้เคยเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าเนี่ยจำนวนหลายพรรษาเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะพรรษาสุดท้ายนะคะก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจะเสด็จดับขันธปรินิพพานดังนั้นเนี่ยคนที่เอ่อเรียกว่ามีศรัทธานะคะนับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าได้ไปที่ยอดเขาคิชฌกูฏที่ประเทศอินเดียนะคะการเดินทางไปสู่ยอดเขาคิชฌกูฏนี้จึงเปรียบเสมือนการเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะคะหรือว่าพระคถาคตอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ นั่นก็เป็นสิ่งที่เชื่อแล้วก็เรียกว่ามีความศรัทธากันในเรื่องเหล่านี้นะคะ แล้วเรื่องของเขาคิชฌกูฏที่ประเทศอินเดียเป็นยังไงอีกบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะเขาคิชฌกูฏนะคะที่ว่าเมื่อกี้บอกว่าเป็นภูเขาที่แปลนะคะว่าเป็นภูเขาแล้งกระพือปีกหรือว่าเขาหัวแล้งเนี่ยด้านบนนะคะก็จะมีการพบสถานที่ต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องหรือเกี่ยวพันนะคะกับพระพุทธเจ้าแล้วก็พระพุทธศาสนาด้วยนะคะอย่างเช่นพระมูลคันธกุฎีที่ตั้งอยู่บนยอดเขาคิชฌกูฏเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นสถานที่ประทับจำพรรษา
อา
ของพระพุทธเจ้านะคะโดยเฉพาะในพรรษาที่สาม ห้า แล้วก็เจ็ด แล้วก็รวมถึงพรรษาสุดท้ายก่อนที่พระองค์เนี่ยจะเสด็จดับขันธปรินิพพานนะคะสำหรับเขาคิชฌกูฏเนี่ยนะคะจะตั้งอยู่ในสมัยก่อนเนี่ยนะคะจะอยู่ในพื้นที่นะคะของบริเวณที่เรียกกันว่าแคว้นมคธ ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าเบญจคีรีนครในสมัยพุทธกาลแคว้นมคธเนี่ยนะคะก็จะล้อมรอบนะคะไปด้วยภูเขานะคะห้าลูกนะคะดังนั้นเนี่ยแคว้นมคธเนี่ยก็จะมีอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าคิริวราชานะคะเพราะว่าตั้งอยู่ในเขตภูเขาที่ล้อมรอบถึงห้าลูกนะคะเรียกว่าล้อมทุกด้านเลยนะคะซึ่งภูเขาทั้งห้าก็จะมีภูเขาเวภาระปันทวะเวปุระอิสิคิริแล้วก็คิชกูฏนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยเฉพาะเขาคิชฌกูฏเนี่ยนะคะที่ว่ามีความสำคัญหรือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นที่เอ่อเรียกว่าโด่งดังนะคะที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนานะคะดังนั้นเนี่ยระหว่างที่ผู้คนนะคะที่นับถือพุทธศาสนาแล้วก็อยากจะเดินทางไปนะคะระหว่างทางที่จะไปเขาคิชฌกูฏเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังจะได้พบสถานที่นะคะที่เรียกว่ามีความสำคัญนะคะในพระพุทธศาสนาด้วยนะคะเขาเรียกกันว่าชีวกัมพวัน ชีวกัมพวันคืออะไร ชีวกัมพวันก็จะเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกนะคะในพระพุทธศาสนานะคะโดยที่มีบุคคลที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญมากเรียกว่าได้เป็นหมอนะคะหรือว่าผู้ที่ทำการรักษาเนี่ยนะคะโดยเฉพาะรักษาพระพุทธเจ้าด้วยนะคะก็คือหมอชีวกนะคะหรือว่าหมอชีวกโกมารภัจจ์นะคะซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นแพทย์ประจำราชสำนักนะคะสำหรับหมอชีวกหรือว่าหมอชีวกโกมารภัจจ์เนี่ยนะคะท่านเป็นบุตรของนางสารวตีนะคะนางสารวตีเนี่ยสมัยก่อนนะคะอาชีพนี้ก็ถือได้ว่าไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรก็คือนางสารวตีเนี่ยเป็นหญิงโสเภณีนะคะประจำกรุงราชคฤห์
อืมค่ะ อา
แล้วนางเนี่ยก็ได้คลอดลูกออกมานะคะเป็นผู้ชายนะคะต่อมาเนี่ยด้วยความอาจจะ เหตุผลต่างๆนะคะปรากฏว่านางเนี่ยก็ได้นำลูกนะคะที่ได้คลอดออกมาเนี่ยไปทิ้งที่กองขยะ นะคะต่อมา เจ้าชายนะคะอภัยราชกุมารเนี่ยไปพบเข้านะคะแล้วก็ได้นำเด็กคนเนี้ย มาเลี้ยงนะคะนำไปเลี้ยงไว้ในวังแล้วก็ได้ให้เรียกว่าอบรมนะคะได้รับการศึกษาโดยเฉพาะเด็กคนนี้นะคะมีความเก่งมากนะคะในเรื่องของการแพทย์ก็เลยไปศึกษาวิชาแพทย์ที่เมืองตักกศิลาเป็นเมืองหลวงแห่งแคว้นคันธาระนะคะซึ่งปรากฏว่าเมื่อจบออกมาแล้วเนี่ยนะคะก็เป็นหมอใหญ่ที่มีชื่อเสียงมากแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ได้ไปพบพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็กลายเป็นแพทย์ของพระพุทธเจ้าด้วยนะคะ
ค่ะ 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 แล้วเรื่องราวของเขาคิชฌกูฏนี่นะคะ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกันกับบ้านเราเนาะ ถ้ามาดูในเรื่องของ เอ่อ เส้นทางหรือว่าลักษณะโดยรอบ ถ้าของบ้านเราเนี่ยเรียกว่าขึ้นยาก เส้นทางลำบากอยู่พอสมควร แล้วที่อินเดียเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ก็สำหรับอินเดียนะคะภูเขาคิชฌกูฏเนี่ยอาจจะมี พื้นที่ทำเลที่อาจจะไม่ลำบากเท่านะคะ เพราะว่าเป็นภูเขาที่มีลักษณะคล้ายๆกับการเอียงนะคะ
ค่ะ
ลาดยาวขึ้นไปดังนั้นการเดินขึ้นเนี่ยก็อาจจะไม่ลำบากเท่าเขาคิชฌกูฏที่ประเทศไทยหรือว่าที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้กล่าวถึงว่าพระพุทธเจ้าท่านพระองค์ท่านเนี่ยได้ประทับที่นี่ถึงหลายพรรษาเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เขาคิชฌกูฏเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับเรื่องราวนะคะของพระพุทธเจ้าหรือว่าพุทธประวัติพุทธชาดกต่างๆเนี่ยอีกหลายเรื่องเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อเดินขึ้นไปนะคะ บนยอดเขาคิชฌกูฏที่อินเดียเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เมื่อจวนจะถึงยอดเขาเนี่ยนะคะ ก็จะพบพื้นที่หรือบริเวณหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าเราเคยดูภาพยนตร์เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า หรือว่าเกี่ยวกับพุทธประวัติต่างๆเนี่ย เราจะพบว่าพระนะคะ หรือว่านักบวชท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นพระญาติของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ชื่อว่า
อืม
พระเทวทัต
ค่ะ
นะคะ ที่คิดจะทำร้ายพระพุทธเจ้านะคะ
อืม
โดยพระเทวทัตเนี่ยได้แอบขึ้นไปบนยอดเขาคิชฌกูฏ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ได้ไปงัดหินก้อนใหญ่ที่อยู่บนยอดเขาน่ะลงมาเพื่อหวังจะปลงพระชนม์พระพุทธเจ้านะคะ ในขณะที่พระองค์เนี่ยเสด็จขึ้นไปประทับที่กุฏิวิหาร
อืม
นะคะ ที่บนยอดเขาคิชฌกูฏแต่ว่าด้วยความที่พระพุทธเจ้าท่านก็พระองค์ก็เป็นผู้ที่มีเมตตานะคะ
ค่ะ
ก็แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะคุ้มครองอะไรต่างๆ ก็เลยทำให้พระเทวทัตเนี่ยไม่สามารถที่ทำอันตรายกับพระพุทธเจ้าได้นะคะ เพียงแต่ว่าสะเก็ดหินเนี่ยได้กระเด็นไปกระทบกับพระบาทของพระพุทธเจ้าจนองค์เนี่ยห่อห่อเลือดหรือว่าห่อพระโลหิตนะคะ ซึ่งปรากฏว่านายแพทย์หมอชีวกโกมารภัจจ์เนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ซึ่งเป็นแพทย์ประจำพระองค์เนี่ยก็ได้ถวายการรักษาให้กับพระองค์ในครั้งนั้นได้นะคะ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงอีกบ้างคะสำหรับเรื่องราวของเขาคิชฌกูฏค่ะ
ก็นอกจากจะเป็นสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้าแล้วนะคะ บนยอดเขาคิชฌกูฏเนี่ยก็ยังมีสถานที่อื่นๆนะคะ ที่สำคัญสำคัญเกี่ยวข้องนะคะ ส่วนมากก็จะเกี่ยวข้องกับทั้งพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็รวมถึงพระอัครสาวกของพระพุทธเจ้าด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะมีการพบถ้ำนะคะ เขาเรียกว่าถ้ำพระโมคคัลลานะนะคะ
อืม
ถ้ำพระสารีบุตรนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้านะคะ สำหรับถ้ำพระสารีบุตรเนี่ยบางทีก็จะมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ ว่าถ้ำสุกรขาตา ซึ่งทั้งสององค์เนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอัครสาวกนะคะ ทั้งเบื้องซ้ายและเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีสถานที่ที่น่าจะเป็นสถานที่พักของหมอชีวกนะคะ หรือว่าหมอชีวกโกมารภัจจ์ซึ่งเป็นแพทย์ประจำพระองค์นะคะ
ค่ะ
เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็ช่ำชองในเรื่องของการรักษานะคะ การปรุงยาปรุงโอสถต่างๆนะคะซึ่งท่านเนี่ยนอกจากรักษาแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ยังได้ทำการทำหน้าที่ในการปรุงยาปรุงโอสถถวายโอสถแก่พระพุทธเจ้าด้วยนะคะ
ค่ะนะคะ นั่นแปลว่าบริเวณโดยรอบนะคะของยอดเขาคิชฌกูฏก็เรียกว่าน่าจะมีพื้นที่อยู่พอสมควรเลยใช่ไหมคะ ถึงมีสถานที่สำคัญสำคัญค่อนข้างจะหลากหลายแบบนี้ค่ะอาจารย์คะ
อ่าก็สำหรับบนยอดเขาคิชฌกูฏที่อินเดียนะคะจะเป็นลักษณะพื้นที่ลานกว้างพอสมควรนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็มีการพบพวกซากอิฐปรักหักพังต่างๆนะคะลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นแนวอยู่เป็นก็คือเป็นร่องรอยนะคะของที่ประทับนะคะของพระพุทธเจ้านะคะกุฏิวิหารของพระภิกษุสงฆ์อีกหลายหลายท่านหลายองค์นะคะแล้วก็ทิวเขารอบๆต่างๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือค่อนข้างจะห่างไกลจาก เมืองนะคะเป็นที่เรียกว่าปลีกวิเวกเงียบสงัดมากนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะเรียกว่าสร้างความสงบนะคะทางจิตใจนะคะแล้วก็รวมถึงสภาพอากาศนะคะก็บริสุทธิ์นะคะก็คือว่าถ้าหากว่าได้ขึ้นไปนะคะก็นอกจากจะเหมือนย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลนะคะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะไปรำลึกถึงเหตุการณ์ในสมัยพุทธกาลแล้วเนี่ยก็ยังเป็นที่สถานที่ที่เหมาะนะคะสำหรับการเรียกว่าสงบจิตใจด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะบริเวณยอดเขาคิชฌกูฏเนี่ยนะคะก็ยังมีเขาเรียกว่าเป็นแหล่งน้ำร้อน
ค่ะ อืม
ในอินเดียเนี่ยเขาจะเรียกว่า ตะโปทะนะคะหรือตะโปทาเป็นคล้ายๆกับเป็นน้ำนะคะที่ไหลมาจากทางพวกภูเขาลำธารนะคะแต่ว่า
ค่ะ อา
มีลักษณะเด่นก็คือเป็นน้ำเป็นน้ำร้อนน้ำอุ่นนะคะที่ไหลมาผู้คน
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยตั้งแต่อดีตเนี่ยก็จะนิยมนะคะนำน้ำเหล่านี้นะคะมามาใช้ประโยชน์นะคะในสมัยก่อนเนี่ยนะคะก็ด้วยความที่อินเดียเนี่ยนะคะยัง มีความเชื่อในเรื่องของระบบวรรณะนะคะในสมัยก่อนเนี่ยนะคะการใช้น้ำเนี่ยเขาก็จะแบ่งนะคะออกเป็นชั้นๆเป็นโซนๆเลยนะคะตามวรรณะนะคะอย่างเช่นคนไหนที่อยู่ในวรรณะพราหมณ์นะคะก็จะได้ใช้น้ำที่อยู่ด้านบนสุดรองลงมาก็จะเป็นวรรณะกษัตริย์นะคะ
ค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นพวกวรรณะแพทย์
อืม
นะคะแล้วก็สูตรนะคะตามมาส่วน อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่คนอินเดียเขา เอ่อเรียกว่ามองว่า ต่ำที่สุดนะคะ
ค่ะ
ก็คือพวกจันทานจันทานนี่ไม่ถือว่ามีวรรณะนะคะดังนั้นคนกลุ่มเนี้ยนะคะก็ต้องใช้น้ำจากที่คนอื่นเนี่ยเขาใช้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 กันมาเรื่อยๆ
อืม
นะคะก็คือน้ำที่ไหลผ่านคนที่สี่วรรณะด้านบนเนี่ยเขาใช้กันมานะคะดังนั้นเนี่ย ก็เป็นที่เรียกว่าถ้าเป็นคนไทยเราก็อาจจะมองว่าอืมน่าน่าน่าเศร้านะคะเพราะว่า
ค่ะ
คนที่เขาใช้กันมาแล้วน้ำมันก็จะไม่สะอาด
อา
นะน้ำก็มีสีดำนะคะแต่ว่าด้วยความที่อินเดียเนี่ยเขานับถือในเรื่องวรรณะดังนั้นทุกคนก็จะต้องยอมรับนะคะในวรรณะของตัวเองนะคะก็ยังคงใช้น้ำที่คนอื่นเขาใช้ใช้ใช้ต่อต่อกันมานะคะ
ใช่ ค่ะนะคะ ทีนี้มาเพิ่มเติมกันนิดนึงนะคะ กับเรื่องราวของวรรณะตามคติความเชื่อในประเทศอินเดียนะคะ ว่าแต่ละวรรณะเขาก็จะมีหน้าที่นะคะ ตามวรรณะแตกต่างกันไปด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
อ่าใช่ค่ะก็คือ ในสมัยก่อนเนี่ยนะคะแม้กระทั่งในสมัยพุทธกาลนะคะพระพุทธเจ้าท่านก็พยายามที่จะเลิกล้มเลิกนะคะระบบวรรณะแต่ว่าก็ยังคงยังคงมีความเชื่อเรื่องนี้อยู่ก็คือในอินเดียเนี่ยนะคะเขาจะมีความเชื่อว่าทุกคนเกิดมาเนี่ยจะต้องสังกัดวรรณะต้องมีวรรณะนะคะโดยวรรณะที่สำคัญของเขาเนี่ยก็จะมีวรรณะพราหมณ์วรรณะกษัตริย์วรรณะแพทย์นะคะหรือบางทีเรียกว่าเวทนะคะแล้วก็วรรณะสูตรนะคะโดยเฉพาะวรรณะที่สูงสุดเลยก็คือวรรณะพราหมณ์เขาจะถือว่าเหนือกว่าวรรณะอื่นๆนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเกิดจากที่ที่ที่แล้วสูงกว่าคนอื่นนะคะเพราะว่าเขาก็มีความเชื่อนะคะตามความเชื่อของคนในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะเขาบอกว่าพวกพราหมณ์เนี่ยนะคะจะเกิดจากปากนะคะของพระพรหม ส่วนกษัตริย์เนี่ยจะเกิดจากอกนะคะของพระพรหม แพทย์หรือเวทเนี่ยนะคะก็จะเกิดจากสะดือหรือว่าท้องของพระพรหมนะคะแล้วก็พวกสูตรเนี่ยก็จะเกิดจากพวกขาหรือหัวเข่านะคะของพระพรหมดังนั้นแต่ละคนเมื่อเกิดจากส่วนต่างๆที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นการทำหน้าที่ของแต่ละคนแต่ละวรรณะก็จะต้องยึดถือตามที่ตัวเองเกิดมานะคะอย่างเช่นพราหมณ์เนี่ยนะคะเกิดจากปากของพระพรหมหรือพระเจ้าเนี่ย
ค่ะ
นะคะก็จะต้องมีหน้าที่ในการ ศึกษาเล่าเรียนสั่งสอนพวกบรรดาวิชาความรู้ศิลปวิทยาการต่างๆรวมไปถึงศีลธรรมจรรยาต่างๆส่วนกษัตริย์นะคะที่มาจากอกก็จะทำหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครองบ้านเมืองนะคะเป็นเรียกว่าทำหน้าที่ในการบริหารราชการนะคะหรือเป็นนักรบนะคะ
ค่ะ
ส่วนแพทย์หรือเวทเนี่ยนะคะพวกนี้ก็จะมีหน้าที่ ในการทำมาค้าขายนะคะนักธุรกิจพ่อค้าอะไรทั้งหลายส่วนพวกสูตรนะคะเนื่องจากมาจากหัวเข่าหรือขาเนี่ยนะคะก็จะมีหน้าที่ในการเป็นคนใช้แรงงานนะเป็นกรรมกรเป็นคนงานนะพวกนี้ก็จะต้องใช้งานใช้แรงอย่างเดียวเลย
อา ค่ะ อา
นะคะแต่ว่าก็จะมีอีกพวกหนึ่งที่อย่างที่กล่าวไปนะคะก็คือจันทานเนี่ยก็คือเป็นพวกนอกวรรณะนะคะก็คือคนที่ต่างวรรณะแล้วมาแต่งงานกันโดยเฉพาะกับวรรณะสูตรเนี่ยนะคะคนที่เกิดมาเนี่ยก็จะเป็นพวกจันทานนะพวกนี้ก็จะไม่ถือว่าเป็นวรรณะใดๆเรียกว่าต่ำกว่าสูตรอีกนะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนอินเดียเขาแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะความเชื่อเรื่องนี้ก็อาจจะไม่ได้เข้มงวดนะคะหรือว่ารุนแรงเหมือนในอดีตแต่ว่าก็ยังคงมีอยู่นะเพราะว่าอินเดียก็ยังไม่ยอมไม่ยอมยกเลิกนะคะเรื่องของระบบวรรณะนะคะโดยเฉพาะพวกตามชนบทต่างๆก็ยังมีการยึดถือกันอยู่นะคะโดยเฉพาะที่แบบ ชนบทที่ห่างไกลนะคะพิธีกรรมบางอย่างก็จะมีแต่พราหมณ์เท่านั้นนะที่จะประกอบพิธีกรรมได้
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าแม้กระทั่งการอาบน้ำอย่างที่กล่าวไปเนี่ยนะคะที่แถวบริเวณเชิงเขาคิชฌกูฏเนี่ยก็ยังคงมีการแบ่งวรรณะกันอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ ค่ะ และนี่คือเรื่องราวแล้วก็เกร็ดต่างๆนะคะ ของเขาคิชฌกูฏทั้งในประเทศไทยแล้วก็ประเทศอินเดียด้วยนะคะ ที่เรานำมาฝากกันในรายการวันวาน Diary ในวันนี้ ซึ่งต้องขอบคุณทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจรนุชโสภา ผู้ช่วยคณบดีโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตที่นำข้อมูลดีๆมาฝากเราในวันนี้ ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลลภาเขียวแก้วค่ะ